ครับผมสวัสดีครับผม FC ทุกท่านอาจารย์ทุกคนนะครับผม สวัสดีเมืองเพชรบุรีนะครับผมหมายนี้เป็นหมายเก่า นะครับผม วันนี้ อาจารย์ป๊อกเขาชวนผมมาเขาย้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะมีเฉลยเขาย้อยไหม เดี๋ยวติดตามครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้นนกก่อนนะครับผม ขอแนะนำขุนพลก่อนนะครับผม ขุนพลนี่เป็นทีมชุด B นะครับผมก็จะมีฟ้าเป็นต่อ แล้วก็จะมีเมสซี่เจ แล้วก็จะมี ตัวใหม่ที่อาจารย์กองให้มานะครับผม แต่นี้ผมก็ติด CR7 มาด้วย เพราะว่าไอ้ริวอ่ะผมคือมันยังปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ที่อยู่ไม่ได้แล้วก็ตัวของผมนะครับผมก็ต้องให้เวลาเขาก่อน ผมก็เลยไม่ติดมาครับติดมาก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเขาไม่ขันครับ โอเคครับผม โอเคครับผมอาจารย์ป๊อกมาพอดีครับผม อาจารย์ป๊อกเจ้าถิ่นนะครับวันนี้จะพาไป ตั้งไหนมือเนี่ย
ไปข้างมือครับ
ไปเมืองหันบ่ มันมีหม่องรถแอบบ่
นี่
โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้ผมไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ป๊อกพาไปเข้าหมายเลย ครับผมนี่ก็เป็นไม้แรกที่อาจารย์ป๊อกเพิ่นแนะนำมาเนาะครับผม นี่ครับสภาพไม้บรรยากาศ ก็อยู่ใน ท่ามกลางของ ทุ่งนาผสมกับเมืองนะครับผมกินไอเมือง นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่า คลิปนี้เฮาสิมี จักแต้มบ่ มั่นใจว่าอาจารย์ มื้อนี้มีแต้มบ่
100% เลยครับ
มื้อนี้มีแต้มบ่ครับเพิ่นว่าจักสิหน่อยจักสิหน่อยสิหลายหมานบ่หมานฮู้กันถ่ายคลิป
100% ครับ
รุ่นคักแต่ครับหัวหน้า โอ้คักนะ จานป๊อกกำลังลุ้นนกอยู่นะครับ นั่งกอดจอดอยู่ <laughs> ย้ายหมายนะครับ เพราะว่ามีพี่แมคโครเขามาทำงานนะครับผม เดี๋ยวย้ายไปที่หมายอื่นนะครับ ครับผมมาหมายสองนะครับ ข้างในนี้ก็อาจารย์ป๊อกก็เอานกไปขึ้นแล้วนกอาจารย์ป๊อกนะครับ ส่วนของผมก็ นี่แหละครับ อยู่ทางนี้แหละครับผมนี่ครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับผม นกตีแต่ไล่มาแล้วนกปลาแต่บ่ฮู้สิเข้าบ่ครับ <laughs> ตั้งหลังเลย โอ้เป็นไงหัวหน้าคือบ่ เขาบ่นกอะ คือบ่ เป็นตาคือบ่
เป็นแต่คืออยู่ได้ล่ะ
เขาทาอยู่แม่นบ่
อ่า
ครับผม แต้มแรก CR7 ก็เปิดแล้วครับผม นกป่าภูเขาเลยครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ ครับผมหอยอ่อนต้นเลย ป่าภูเขาแรกเลยครับ ตัวแรกเลยแต้มแรกเลยครับ ของ ป่าภูเขา CR7 ตั้งแต่พาเพิ่นมา ครับผมนี่แหละครับ ถ้าเลยแต้มแรกของ CR7 ก็มาเรียบร้อยแล้วครับผม นกป่าภูเขาครับผม
ไปเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวจังไดเฮาก็ จังคอยมาลุ้นกันครับผม ครับผม นี่ก็เป็นเฉลย แต้มแรกของทริปนี้นะครับผมของเจ้า CR7 นะครับหลังจากพยายามมาอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนกป่าภูเขาเขาบินวนไปวนมาอยู่นะครับผม อันนี้เราก็คงไม่ต้องรีวิวแล้วครับเพราะเป็นนกเสียงเล็กไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกเลยแล้วก็เดี๋ยวจะ CR7 เก็บอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมก็มันก็บายแล้วเนาะมันเข้ามาหอดประมาณเที่ยงเนาะครับผม อาจารย์ปอกเป็นได้ฮะผลประกอบการเฮาเว้ยได้นกได้เฉลยตัวหยัง
เมื่อนี้ได้
เฉลย
นกใหม่ตัวหนึง
ได้นกได้เฉลยหน่อยตัวหนึ่งครับนกเขาหน่อยตัวหนึ่ง จนจบกับอาจารย์ปอกเพิ่นก็ เลี้ยงเขาครับขนมจีน ครับผมอันทางพุ่นมาให้เห็นเด้อเซนเซอร์ ก็สรุปมื้อนี้ก็ได้นกเขาหน่อยตัวหนึ่งมันว่าอาจารย์บอก
แม่นแม่น
ก็จบคลิปที่เพชรบุรีเขาย้อย เฉลยนกเขาเล็กหนึ่งตัว จะได้ก็ติดตาม EP หน้าครับว่าสิไปต่อทางไหนครับผม โอเคครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิป ทางช่อง แอนเอ็ม สายล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นคลิปหน้าครับว่าเราจะไป ทำคอนเทนต์หรือต่อนกแถวไหนนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับอาจารย์ป๊อก
สวัสดีครับ